พ่อหลอกมาตลอด ยี่สิบ ปีว่าจน
พ่อหลอกว่าจน
มีหนี้เออ ได้ดูป่ะ
ไม่ยังไม่ดูเลยพี่
เหรอ สุดท้ายพ่อเฉลยว่าเป็นเศรษฐี เป็นมึงทำไงดีวะ เฮ้ยเกม มึงดูข่าวนี้ยัง
หนุ่มโดนพ่อหลอกว่าจนนาน ยี่สิบปีสุดท้ายก็มารู้ความจริงว่าที่บ้านเป็นมหาเศรษฐี
เนี่ยโดนพ่อหลอกว่าจนมายี่สิบปี สุดท้ายเพิ่งมารู้ความจริงเนี่ยกูดูใน TikTok ช่องแคทดัมเนี่ย
เจ้าของบริษัทดังจางจื้อหลง หนุ่มจีนผู้
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เติบโตมาจากที่คุณพ่อพร่ำบอกกับเขาเสมอ
ข่าวไงที่เขาบอกว่า เนี่ย
ว่าที่บ้านยากจนโดนโกงและมีหนี้
พ่อหลอกมาตลอดยี่สิบปีว่าจน
พ่อหลอ
สินท่วม
มีหนี้
กว่าจน
หัวทำให้พวกเขาต้องมาอาศัยอยู่
เออ ได้ดูป่ะ
ไม่ยังไม่ดูเลยพี่
ในบ้านหลังเล็กๆ
เหรอไอเนี่ย
ในมณฑลผิงเจียงเดิมความฝันของจื้อหลง
ดูดูดู
คือเรียนจบและหางานที่มีเงินเดือนอย่างน้อย
เออ
สามหมื่น บาท มาช่วยเหลือครอบครัว
เออ
แต่อย่างที่รู้กันว่ายุคนี้งานหายากเมื่อจื้อหลงหางานไม่ได้สักที
เออ
คุณพ่อจึงขอให้ลูกชาย กลับมาช่วยทำงานที่บ้าน ตอนแรกจื้อหลงก็ตั้งคำถามว่า ในเมื่อบริษัทขาดทุนเก่ง ทำไมถึงอยากให้เขาไปช่วยล่ะ สู้ไปทำงานที่อื่นไม่ดีกว่าหรอ แต่คุณพ่อยืนกราน เขาจึงตอบตกลง และไปเยือนบริษัทของคุณพ่อ และเขาก็ต้องตกใจกับขนาดของบริษัทที่ใหญ่โตกว่าที่เขาคิด จากนั้นคุณพ่อก็เฉลยว่า เราคือเศรษฐีจ้าใช่แล้ว
เศรษฐี จ้าลูกเขาเฉลยตอนจบ
จื้อหลงโดนหลอกมานานกว่า ยี่สิบ ปี ว่าที่บ้านมีหนี้และชีวิตที่ลำบาก แต่แท้จริงแล้ว คุณพ่อของเขาเป็นมหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ผู้เป็นเจ้าของบริษัททำขนมรสเผ็ดชื่อดังในจีน
โอ้โห
คุณพ่อที่เฉลยความจริงทั้งหมดแล้ว ได้พาครอบครัวย้ายไปอยู่ในคฤหาสน์หลังโตที่ใช้เงินสี่สิบเก้า
อืม
ล้านบาท ไปกับแค่ค่าตกแต่งเพียงอย่างเดียว
อืม
และจากเดิมความฝันเล็กๆที่เรียนจบ มีงานทำกลับกลายเป็นความฝันยิ่งใหญ่ ที่จื้อหลงอยากจะทำให้บริษัทของพ่อ
Wow.
มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นแทน จะว่าไปแล้วเนี่ยนี่มันเพราะละครหลังข่าวชัดๆเลยนะเนี่ย
เออ ไอชิบหายโดนพ่อหลอกมา ยี่สิบ กว่าปี สุดท้ายพ่อเฉลยว่าเป็นเศรษฐี เป็นมึงทำไงดีวะ
ทำไมไม่ไม่ทำไมไม่เป็นผมบ้างวะ
เออทำไมไม่เป็นเราอะนะ
เออเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่แม่แม่ผมจะเฉลยว่าเออเขาเป็นมหาเศรษฐี
เออ เอองั้นกูโทรหาแม่เลย
<laughs>
โทรหาแม่ก่อน ทำไมไม่เป็นเราอะแม่ เดี๋ยวกูโทรหาแม่ก่อนนะครับทุกคนครับ
อืม
โทรหาแม่ก่อน
แม่หลอกผมเปล่า
เออไม่เตรียมนะครับคลิปนี้โคตรเลียวบอกเลยโทรหาคุณแม่ แม่จะรับสายไหม ถ้าแม่ไม่รับสายนี่แป๊กเลยนะเนี่ย แม่ ตอนนี้แม่ไม่รู้ว่าเราดูคลิปนี้ไปแล้ว
อืม
แล้วเราก็ไม่เตรียมเลย คลิปนี้ไม่เตรียมอะไรเลย
Wow.
แต่ประเด็นคือพอไม่เตรียมแม่ก็ไม่รับสาย ตายแล้ว โทรไลน์ไปแม่ไม่รับ
นี่นี่นี่ถ้าเกิดว่าแม่เฉลยว่า จริงๆอะเราเป็นมหาเศรษฐีลูกพี่ทำไง
โอ้ กูทำงานไปวันๆน่ะเออกูลาแม่งให้เต็ม
<laughs>
steam เลยเป็นมึงงานมึงทำไงครับสมมติโทรหาแม่แม่มึงเฉลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอไม่รู้แล้วเองอะนะ
ผมอะล่ะ
เออ
โอ้ยผมก็ใช้ชีวิตแล้วเออ
เหรอ ลาออกเลยใช่ไหม
โอ้โหผมไม่ลาออกหรอกผมจะทำงานกวนๆไปอย่างเงี้ยแหละพี่
อ๋อเออใช่ใช่เสียดายกว่าจะสอบเข้ามาได้ไม่ลาออกแต่ว่าทำงานไปงั้นแหละทำไปวันๆให้หมดวัน
<laughs> ผมจะ
แต่แม่กูไม่รับสายเนี่ยกูอยากรู้เนี่ยแม่จะเฉลยไหม เอาโทรไลน์ไม่รับกูโทรเบอร์ เต๋อครับอยากรู้ Jikabe อยากรู้อะไรก็ต้องรู้โทรหาแม่ก่อน โทรหาแม่ เซ็นเซอร์เบอร์ก่อนเนี่ยรูปรูปคุณแม่ แม่เซ็นเซอร์เบอร์นี่เบอร์แม่นะครับ แม่ไม่รับสาย โอ้ยคิดก่อนถ้าแม่กูรับสายแล้วแม่เฉลยมาเนี่ย กินเลี้ยงเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ่ะ
เออเฉลยให้แม่เราแม่แม่รับสายแล้ว แม่ ทำอะไรอยู่ครับแม่
ทำไม
ออกมาธุระเหรอโอ้ยแม่อ่ามีเรื่องอะไรจะปิดบัง Jikabe หรือเปล่ามีเรื่องอะไรจะปิดบังบอลหรือเปล่า
ฟังอะไร
ปิดบังแม่มีอะไรอยากจะเฉลยบอลหรือเปล่า
มีอะไร
ไม่มีอะไรเหรอ ใช่เหรอแม่เอาดีๆดิแม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มีอะไรปิดบังเหรอ
มีมี
อ้าวไม่มีด้วย จริงดิไม่มีจริงๆเหรอ
เออ
แล้วแล้วที่เราอยู่บ้านกันตอนนี้มันมันไม่มีอีกเหรอเราแบบว่าพอดีดูข่าวนะไอ คนจีน เขาหลอกลูกว่าเป็นเป็นเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ สุดท้ายมาเฉลยลูกตอนเรียนจบ <laughs> เรียนจบว่า
เป็นมหาเศรษฐีเหรอ่ะ
ว่าเป็นมหาเศรษฐีคือคือคือแม่มีอะไรจะเฉลยบอลไหม
มีอะไร
เอาแม่แม่ไม่เฉลยอ่ะ
แม่ไม่มี แม่ไม่มีนะ
แม่ไม่มีเหรอแม่
มี
เอาเหรอแม่ได้ดูข่าวไหมได้ดูข่าวไหม ข่าวอะไรอีก ข่าวที่ว่าประเทศจีนใช่ไหมจีนหรือไต้หวันวะเมื่อกี้
ใช่ จีนจีน
จีนนะ เด็กนมพ่อแม่เขาเนี่ยหลอกเขาว่าที่บ้านเนี่ยทำกิจการขาดทุนโอ้โห
Wow.
เศรษฐกิจไม่ดีเลยเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างประหยัดให้รู้จักประหยัดอดออม อ๋อเสร็จแล้วพอลูกเรียนจบก็เลยให้ลูกลูกก็เลยไปทำงานทำงานเสร็จพ่อก็บอกว่างั้นมาช่วยกิจการที่บ้านหรอกลูกเขาก็บอกว่า จะมาช่วยทำไมก็ทำงานอื่นก็ดีแล้วเพราะว่าบริษัทพ่อน่ะก็ขาดทุนอยู่ไม่ใช่เหรอแต่พ่อก็ดึงดังไงพ่อดึงดังบอกเออมึงมาเถอะมึงมาทำงานเถอะทีนี้พอพอพาลูกมาเจอบริษัทลูกตกใจพามบริษัทใหญ่โตเบ้อเร่อเลยโอ้แล้วพ่อก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นเศรษฐีลูกอะไรงี้ไงบอลก็เลยโทรมาถามแม่ว่าแม่มีอะไรปิดบังวะ <laughs> แม่มีอะไรปิดบังไหม
ไม่มี
ไม่มี <laughs> โอเคแม่สลายแล้ว
จบแล้วแหละ
โทรมาหาเฉยๆไม่มีอะไรโอเคแม่งั้นก็มีความสุขมากๆแม่เดี๋ยว แค่นี้ก่อนแล้วกัน ครับผมครับผมโอเคแม่สวัสดีครับ ครับครับ
แม่
เฮ้ยไอ้ที่บอกจะกินเลี้ยงไม่ได้กินละไอ้ชิบหาย
จบแล้ว
จบแล้ว
อืมโอเค
เออโอเคทุกคนขายหน้าละวันนี้เจอกันคลิปหน้า